สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข้อแนะนำวิธีการเตรียมตัวที่จะไปฉีดวัคซีนโควิดนะครับผมก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนโควิดนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมตัวนะครับหนึ่งคือต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่าอดนอนนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าพยายามงดการออกกำลังกายอย่างหนักนะครับสักสองวันก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนประเด็นที่สามก็คือว่าให้ลองเช็คดูว่าถ้าเกิดช่วงก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนวันสองวันนั้นนะครับเรามีอาการไม่สบายเช่นมีไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอหรือว่าปวดเมื่อยเนื้อตัวเนี่ยนะครับก็ให้เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนประเด็นหนึ่งถ้าเกิดเป็นท่านที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับที่กินยาต่อเนื่องอย่างเช่นเป็นเบาหวานเป็นไขมันในเลือดสูงหรือว่าเป็นความดันโลหิตสูงนะครับก็สามารถทานยาของท่านต่อเนื่องได้เลยนะครับเมื่อวันที่ไปฉีดวัคซีนนะครับแนะนำว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับดื่มน้ำสักห้าร้อยซีซีจนถึงหนึ่งลิตรนะครับก่อนฉีดยานะครับประเด็นถัดมาเวลาเข้าไปที่สถานที่ฉีดวัคซีนนะครับแนะนำให้สวมหน้ากากตลอดเวลานะครับพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็พยายามนั่งเว้นระยะห่างผู้อื่นที่รอคิวฉีดวัคซีนสักประมาณสองเมตรนะครับผมให้เตรียมประวัติไปนะครับบัตรประจำตัวประชาชนเตรียมไปด้วยนะครับหรือว่าเป็นบัตรนัดจากหมอพร้อมนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าให้แจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือเป็นคุณหมอก็ได้นะครับที่โรงพยาบาลหรือสถานที่ฉีดวัคซีนถึงโรคประจำตัวของเราแล้วก็ยาประจำที่เราทานอยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าแจ้งประวัติการแพ้วัคซีนครับหรือว่าประวัติการแพ้ยาแพ้อาหารอันนี้เป็นประวัติทั้งหมดซึ่งมีความสำคัญที่คุณหมอจะเอามาประเมินดูครับว่าเราสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมหรือฉีดไปแล้วต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะครับผมหลังฉีดวัคซีนไปทางโรงพยาบาลหรือสถานที่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะให้เรานั่งพักเพื่อสังเกตอาการประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่บอกว่ามีการแพ้อย่างรุนแรงทางเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ท่านกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับผม